เตรียมทาสี ซ่อมแซมสีใหม่ประตูนี่ครับ เบิ่ง <laughs> เบิ่งบ่ได้เลย <laughs> นี่ครับ ประตูอันนี้เนาะ นี่ครับประตู ได้ซ่อมแซมสีใหม่ ครับ มื้อนี้ก็สิมาทำการจัดแจงรูปแบบสีใหม่ ว่าใส่แบบใดเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผู้ใดบ่เคยใช้ก็เรียนรู้กันไปก็สิฮู้นะครับ ว่าการทาสีเฮ็ดแบบใด ก่อนสิทาเฮ็ดแบบใดครับ อันดับแรกนี่ก็ อันดับแรกเนาะ สีที่มันลอกนี่ก็เนาใส่กระดาษทรายขัดออกครับ ขัดสีเก่าออก เพราะว่าถ้าทาเข้าไปแล้วมันสิผุยนะครับ ถ้าเฮาบ่เอาซุมเก่ามันออกครับ ครับ กระดาษทรายอันดับแรก ก่อนที่ทาสีเนาะ เอา สีทองนี่คือสีเก่าเนาะ เฮาก่อนที่ทาสีใหม่ พ่นสีรองพื้นก่อนครับ ตอนนี้ลงสีกิ่ง สีบรอนซ์ ครับ ทาบาดนี้ หลังจากพ่นแล้วก็ทาสีทองเรียบร้อย นี่ลงสีทองเรียบร้อย ทาประตูก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ สำเร็จเรียบร้อย
เอา การทาสีก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เฮาใส่สีรองพื้นสีทอง เอาสีเหลืองพ่นทับ แล้วก็ใส่สีทองทาทับเลยครับบาดนี้ หลังจากนั้นเฮาก็มาทาสี ใส่สีบรอนซ์เนาะ มันสิกันสนิมในตัวครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ